Вот сюда вот вставайте, здесь будет видно. Это moodeng, да, тот самый.
ใช่น้องmoodeng ไหมครับใช่ครับ จานเขียวเลย
Вставайте вот сюда.
ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ
Прям повыше поднимайтесь вот сюда.
นี่กินอยู่จะไปหอมแม่จะไม่หอมแก้มแม่เฉยเลย เนื้อนุ่มไหมmoodeng ไม่นุ่มนะพี่มาร์ค ต้องเปลี่ยนถาดที่แม่ไม่กินอ่ะ ไม่ว่าจะถาดไหนแม่แย่งกินตลอดเลยนะ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ เกือบหมดถาดแล้ว
Вот эта большая, это мама, вот эта малышка, это moodeng. Но она тоже так-то уже, да, бананы, фасоль в школу.
สามารถไปดูน้อง ได้ที่จังหวัดไหนคะ จังหวัดอ๋อสวนสัตว์เปิดเขียวจังหวัดชลบุรีครับ
Здесь, знаете, раньше очереди какие были,
น่ารักจังเลย
где попугай Ара.
น่ารักไหม จะนอนอีกแล้วนะ
Вот оттуда была очередь.
จะนอนอีกแล้ว
Там на въезде в зоопарк 6 километров пробка была.
มาแล้วเหรอพ่อโต๊ด
Да, это очень сильно распиарили.
อ้วนไหม เพราะตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยอะ นอนแล้วนอนแล้ว <laughs> น้องโต๊ดเมื่อกี้แม่โจนา ดูmoodeng นอนไปก่อน พี่โต๊ดพี่นิกบอก อยากปะทะมือสองอ่ะนี่ เมื่อกี้เขาคุยใหญ่เลยเขาขึ้นจอกับเขาชนะขาหมูแอนเดอะแก๊ง
โจนา
ไม่ไหวแล้วมั้ง เด้งนอนเฉย
Видите, какая у нее кожа, она гладкая. Ну, соответственно, она же
ทดสอบความนิ่ง ผมได้ไปได้แค่ปตทเขาไปตั้ง ตปท
Если мама спит, она всегда прячется за ее
ผมไปไกลสุดแค่ปตทแค่นี้
видно было.
น้ำลายหยดใส่หู ทำอะไรอ่ะน่ะ เด็กเหมือนหมูหันเลย เหมือนไหม ทวงของฝากเลยนะ พี่เบนดูอยู่ปะ ไปตปทที่ประเทศอะไรครับเยอรมนีครับ เป็นสวนสัตว์เบอร์ลิน